ปากหมูก็ได้ยำกินอร่อย
เห็ดปากหมู
ธรรมชาติ วันนี้พาเที่ยว
โอ้ย โอ้โห เห็ดปากหมู
นี่แหละครับเห็ดปากหมูเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นมาบ่เคยเห็นมาก่อนเลย คือขาหมูคักเนาะ
นี่แหละเดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูอร่อยอร่อยให้กินสุดยอดเลยนะ
อ่า
ย่ำ มันสิเคี้ยวกรึบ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 เดี๋ยวผู้ใดผู้เคยกินเนี่ย
อัน
เบิ่งไว้เด้ออย่ามาเฮ็ดเบื่อเด้อ
เออ
โมเมน
ถ้าเกิดว่าให้ข่อยไปหานี่คือว่า
เขาเรียก
โอ้ย เตะถิ่มอีหลีบ่ฮู้จัก
<laughs> ใช่นี่แหละเห็ดอร่อย
เอาจริงเลย
เนี่ยแหละเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวเมนูต่อไปเดี๋ยวจะ
ทำให้ชิมทำให้ชิม
ทำให้ชิมนะครับ โอเค ต้มน้ำล่ะ
ใส่เบิ่งแหน่ อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วสิใส่น้ำมาได้บัดเนี่ย
ไอ้แล้วที่นี่น้ำนี่เฮาต้ม
เฮาต้มมันร้อนแล้วก็
ร้อนๆแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อ
เฮา ให้มันสุกก่อนแล้วเฮามาล้างเทื่อนึง
ปรุงเลย
อ๋อ ก็คือว่าเฮ็ดคือจั่งหน่อไม้นี่บ่
ต้มมันสุก
นั่นแหละเฮาต้มมันก่อน เฮาต้มเอาเชื้อเอาหยังมันออกก่อนไง ก็เหมือนไก่หอยเนี่ย
คล้ายๆหอยว่ะ
เหมือนเห็ด
เออ
คล้ายๆหอยคล้ายๆคล้ายๆกับปิงปิง
ตับเต่า กินนี่ สุดยอดแล้วมันเวลามันถือความร้อนปุ๊บมันติดรัดโตไง พอมันรัดโตปุ๊บเนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อ
มันสิ
มันติดรัดโตแล้วก็มันติ เคี้ยวกรึบกรึบกรึบเหมือนกับ ลิ้นมันลิ้นหมูอ่ะ
มันเนื้อว่ะคือกันกับเนื้อ
กินแทนเนื้อสัตว์ได้เลยนะเนี่ย
เห็ดปากหมูเขาเรียกเนี่ยมันเรียกว่าปากหมูนี่นะ มันเหมือนปากหมู
อันนี้ไม่มีจำหน่ายนะเนี่ย
ไม่มีจำหน่าย ฮะ
ก็คือว่าตลาดทั่วไปไม่มีขายด้วย
ไม่มีขายด้วยแล้วมากินบ้านตาผลอย่างเดียว
เอ้ยยะ ใครที่มีสวนยางน่ะใช่ไหมมันจะออกในสวนยางไหม
<laughs> ไม่รู้ว่าผมเอาเชื้อเห็ดตับเต่ามาปุ๊บแล้วก็มาฝังไว้แล้วมันกลายเป็นเห็ดปากหมูไม่รู้นะว่าในบนเขามันมีเปล่า
แล้วที่อื่นเขามีกินแบบนี้ไหม
เขาก็มีเหมือนกันแต่อยู่อีสาน อยู่แถวศรีสะเกษ บุรีรัมย์
อ๋อ แบบ
มันขึ้น
เห็ดพวกนี้มันจะออก
มัน
ทาง
คล้ายๆมันเห็ดผึ้งอ่ะ แต่มันเขาเรียกไม่ใช่เห็ดผึ้ง มันเรียก
อื
เห็ดปากหมูแต่กินอร่อยเหมือนเห็ดผึ้ง
ม
หอยเชอรี่
โอเค
นั่นแหละ
เลิศ
แล้วยำเห็ดตับเต่า
อ่าน
เห็ดตับเต่าเหมือนเห็ดตับเต่าแต่เป็นเห็ดค้างเห็ดปากหมู
อันนี้คือเอาโชว์ขึ้นไหม
นะ โตขึ้นหน่อยเห็ด
เฮ็ดแล้วแล้วมีหยังแน่นี่นี่
ตัวนี้ก็คือยำมันธรรมดาแหละมี
ใส่หยังเนี่ยคะ
ตะไคร้ ใส่พริก แล้วก็
สุกแล้วบ่
หัวหอมกระเทียมมะนาว ผงชูรสน้ำปลาแค่นี้เอง กินละกิน
อืม อุ้ยแซ่บอีหลี เอาซิมเบิ่งผู้อื่นเด้
จิ้มจิ้มจิ้มเอาละจิ้ม
ซิมให้เพิ่นแหน่
จิ้มจิ้ม
คืออยู่บ่ บ่เคยกินมาก่อนเนี่ยครั้งแรก
บ่เคยกิน
เออ คือกันครับผม
ยกนิ้วนะ ยกนิ้วนะ แม่นบ่
อีหลีติ บ่ตั๋วเด้
ลองเจ้าของ ลองเจ้าของ
บ่ เนี่ย ไอ้แก๊ส
แก๊ส แก๊ส
ตักใส่ปากไอ้แก๊สเบิ่งเนี่ย
แก๊สก็บ่เคยกิน
บ่เคยกินในครั้งแรก
มันคือ
เอาออกเครื่องใส่
คือปลาหมึกนะมันเกิดนะ
มันคือปลาหมึก
ปลาหมึกกับอัน
คือคิดโดนนะ มันเป็นจั่งใด
เป็นจั่งใดก็ลองเบิ่งเจ้าของอ่ะ
เป็นเนื้อปลาหมึกนี่นะ
เจ้าของลองเบิ่ง เจ้าของลองเบิ่ง ไม่กินไม่รู้
มันบ่คือเห็ดอ่ะ
บ่
มันไม่เหมือนเห็ดปลาหมึก
เอาเบิ่งเด้อ เดี๋ยวข่อยสิกินเบิ่ง
คือกันกับมันแมงกะพรุนจังซั่น
มันเหมือนแมงกะพรุน คันแซ่บกินอีกจักคำดู
แม่งคือจั่ง
คือแมงกะพรุน
แมงกะพรุนมันกรุบๆ นี่เด้อ
เห็ดปากหมู
ตามมา
อยากกินมาให้แต่พ่อใหญ่โผนเด้อ อยากกินมาให้พ่อใหญ่โผน เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กิน
โอ้ย แซ่บหลาย
ที่เอิ้นไอ้ปุ๋ยที่ว่าแกงหน่อมัน